ไล่ของเสนียดจังไรออกจากบ้าน ขอให้อยู่ดีมีแห้งไล่เสนียดจังไรออกไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อ
หลังนี้
เอาเดี๋ยวอยู่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในบ้านเด้อ
สวัสดีครับพบกับผมเลยนะครับกับนายมนัสครับผู้บ่าวแท้บ้านครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นบุญเบิกบ้านมื้อที่2ครับพี่น้องเขาสิไป จังหันอยู่ ศาลากลางบ้านครับพอนิมนต์พระเพิ่นมาศาลากลางบ้าน กำลังเตรียม ของ เนี่ย ของใส่บาตร ของใส่บาตรเขา ครับพอใส่บาตรแล้วก็จะมีการ เอากระทงหนางงัวไปวางน้ำตามหลักเสาบ้านครับเป็นการ เลี้ยงผีเนาะครับเนาะส่วน กำหนดการอย่างเขากลับไปเบิงอยู่หน้างานครับตอนนี้เขาต้องฝากไปศาลากลางบ้านแล้วสิไปใส่บาตรบ่ท่านไปพี่น้องไป ว่า ครับตอนนี้ก็มาหอดศาลากลางบ้านแล้วพี่น้องครับ ของเตรียมใส่บาตรครับผม ก็เอาถามหาเราถามหาดีเจ คนเปิดเพลง <laughs> เปิดเพลงเขาเอาของ เอามาวันนี้ก่อนเลยเนาะ ของใส่บาตรมาวันนี้ก่อน ไปเปิดเครื่องเสียงก่อนพี่น้อง เปิดเครื่องเสียงก่อน ใส่แล้วปลั๊กไฟ เสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก เปิดไม่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ Channel A
ฮัลโหลลูกศิษย์ มันเป็นประเพณีตะกอนที่เลยไปกระทำมาเนาะครับ ใส่บาตรเด้อพี่น้องใส่บาตรที่มาวัดก็ถึงแล้วใส่บาตรเตรียม สิ่งเก็บของมาตั้งต้นหนังว่านี่ก็ ถ้าลืมอยู่บ้านด่ามา มาเด้อ พี่น้องท่านผู้พี่น้อง ที่ให้ความสำคัญครับ ให้ความสำคัญในส่วนนี้เนาะครับทุกหมู่บ้านเพื่อกันจัดเนาะครับได้ยินว่าทั้งโรงแรมเมือง แต่ยัดความกันไว้ตั้งกับพี่น้องอยู่เด้อเพื่อนะครับ ครับ ใส่บาตรใส่เราผมกับพระใส่ดอก พี่น้องก็ทยอยมาเรื่อยๆเนาะทยอยมาเรื่อยๆบางทุนก็ต้องเฮาก็ยากอยู่ ช่วงนี้ก็อากาศดีเนาะครับฝ่าฝนก็บ่ตก ผู้ที่ว่านเขาว่านน้ำก็พอสิ เขาโชคว่าดีอยู่เนาะครับผู้ที่ลงให้ลงหน้า
แต่ละเอาขันมาเก็บพี่น้องเดี๋ยวมันสิลืมกลับบ้านถึกดาได้ลืมขันนี่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ อังสรณังคัจฉามิ
สรณะกมนังนิธิตัง
อามะพันเต
มหิติงปุเตระเตระปุจเกนะตมาปยันโตอิ
นี่นะครับ เฮ็ดดีๆ หูมันดีๆ เฮ็ดหูมันดีๆเออมันงาม ไปเลยบ่
ยกไป เพิ่นเรียนนั่นน่ะถวายท่าน
อืม
เนี่ยบ่
เอาอัน นี่ละอัน ผ้าขาว
ครับ
ใส่ตรงไหน
ครับนี่นั่งอยู่นะ ยก
ให้มียกบ่
อันจะมีถือผ้าเขา เยวี่ถือบาตรให้อุ้มบาตร
แตะไว้ก็ได้
แตะไว้ก็ได้ ครับไม่แตะก็ได้
เป็นใจบริสุทธิ์ใจถวายทานเพื่อให้ทานของเฮาเป็นทานบารมีแก่ตัวของให้เฮานั่นเอง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
จึงจะให้ถึงพระนิพพาน
ในอนาคตการเบื้องหน้าอันใกล้นี้เทิน สาธุ
บาทมา
นี่มาถวาย
กินมาเลย อาหารมาโลด อาหารมาโลด เอาอาหารมาเลย พกทำบอกคง ทำได้เลย
ไปจังไหน สู้ไหนต่ออีก ต่อไป สร้างเทื่องวะอ๋อจริง ไปละโทษ
ลากกันต่อ จะจับคนมาสั่น
อย่าจับก้นคนว่าท่านสิหอน
เจ้าว่าเป็นฮ้อน
ซ้ำบอกให้จับตัวนี้
อยากงามเด้อ อยากงาม เนาะ ยะถาวาริวะหา ปุรา ปะริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะ โต ปะโม ทะติสุนาคาตังสุมังคารังสุปาปาตังปา ทาคิ
ไปทางไหนบ้างวะนะ
พี่น้องครับตอนนี้ก็มากินข้าวน้ำกันครับผม
เด้อกินข้าวเด้อ
ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็กินข้าวอิ่มแล้วครับเขากำลัง นั่งรถกระบะเนี่ยฮะ เอา กระทงหนาง่วเนี่ยครับไปไว้ตามจุด เสาหลักบ้านจะมี4จุดพี่น้องมี4จุดครับเอาทยอยไปให้ครบทุกจุดครับตอนนี้ก็อยู่เทิงกระบะแล้ว เนี่ยกำลังไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งกันครับว่าเข้าสีเอาไปว่างแล้วก็เฮ็ดจังไหนเนี่ยครับผม พอแล้วพี่น้องจุดแรกครับ นี่คือจุดแรก ประมาณ จากสี่ สี่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เอา
หกเจ็ด
สี่จุด
ลงไว้เลย มัน สี่บอนเท่านั้น
สี่จุดเอา
เจ็ด
อ้อมนี่นะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด หก อีกอันหนึ่ง ก็ได้
พ่อบาด ไป
จุด
ตัวเทียบบอกเพิ่นก่อนไหม สาธุเด้อ มื้อนี้ปู่ย่าเอ้ย เจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าที่เจ้าภูมิ หมู่บ้านดงบัวทองก็ได้ ลูกหลานได้เฮ็ดบุญเบิกบ้าน มื้อนี้ลูกหลานได้เอาของมาเซ่นไหว้แล้วเด้อ ขอให้มารับเอาส่วนที่ลูกหลานมาเสวย มาถวาย ขอให้ลูกหลานทุ่งบัวทองมีความสุขความเจริญ ลงไฮ่ลงนา ขอให้อุดมสมบูรณ์เด้อ พูนผลทุกอย่าง ให้ร่ำได้รวย ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง เฮ็ดหยังก็ให้ได้สมบูรณ์ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ให้หมานเข้า ให้ฟ้าฝนทรงอำนวย ขอให้ปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทางมารับเอาของเซ่นไหว้ที่ลูกหลานเอามามอบถวายเฮ็ดทุกปี ขอให้ลูกหลานทุกคนทุ่งบัวทอง มีความสุขความเจริญเด้อ ขอให้ปู่ให้ย่าได้รับรู้ทราบลูกหลานบ่ได้ไล่ สาธุ ให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนเด้อ ในทุ่งบัวทองปู่ย่าก็ได้ สาธุ
สาธุ
หมดเลย
ต้องจะใหม่ จุดแรกผ่านไป เอาละพี่น้อง จุดที่สอง
จุดที่สองแล้ว ตรงนี้เอาไว้สองส่วน
เสาหลักกับไฟไหม้
หลักกับไฟไหม้
หลักไฟไหม้
มันไฟอยู่มันนะ
หัวยุ่งนี่
มันยังเข้าเห็น เอ้า เห็นไฟอยู่ เข้าเห็นไฟ หลักบ้านหลักที่สอง
นี่ก็หลักที่สองพี่น้องอยู่ข้างถนนครับ
เด้อเจ้าที่เจ้าศาลเจ้าที่เจ้าภูมิทุ่งบัวทองก็ได้มื้อนี้ลูกหลานได้
ถนนเลย หลักกับไฟใหม่
ได้บุญเบิกบ้านได้บุญเบิกบ้านได้ของมาเซ่นไหว้แล้วเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทางเด้อ
หลักไฟใหม่พี่น้องยังเหลือยังพอเหลืออยู่
ตอนที่ลูกหลานมาเซ่นไหว้ก็ขอให้ลูกหลาน
ข้างถนนเลย โอ้แดดออกได้วันนี้บรรยากาศดี
มีทองมีความสุขความเจริญเฮ็ดหยังก็ร่ำรวยเด้อขอให้ และปัดเป่าสิ่งบ่ดีออกไปจากหมู่บ้าน ขอให้ลูกหลานทุกคนมีความสุข
ขอแล้วพี่น้องหลักที่สาม
นี่แหละของทาง
หลักที่สามกับหลักที่สี่จะอยู่ร่วมกันตรงหลักฝั่งนี้ติดกับ หัวสะพาน ต่อไป ก็เหลือไว้ หลักสุดท้าย เนี่ยอยู่ติดกับหัวสะพานครับพี่น้อง
หมูหมาแมว เอาลงหมดเลยบัดนี้มันสิได้ไปทางพุ่นน่ะ
นะครับ
เรามีแต่ไปจอดอยู่หม้องเดียวนี่
แล้วก็ไปพูดเล่นครับ
พูดบาดเนี่ย เอ้ย ล้างรถเหม็นกะละ
โอ้เบิร์ดบุลง จะสองแบบครับ นั่นล่ะลงทางพี่ ติดกับหัวสะพานสองหลักสุดท้ายพี่น้อง ทางเขาบ้านครับ รู้สึกว่าหลักนี้จะหายนะหลักหนึ่ง หายได้หลักนี้ หลักนี้หายหลักนี้หายได้บุลง ไหน ใส่ล่ะ นี่บ่นั่นบ่
อ่ะ เอ๊ะ
อ๋ออยู่นี่
ก็ไปเก็บยังออกก่อน
อยู่นี่พี่น้องอันนี้มันบังอยู่ บ่ได้หายมันอยู่นี่
หมู่นี้มันโผล่เข้าบ่ได้
เออแม่มันหก นึกว่าหายปีที่แล้วไปหาอยู่ตรงพุ่นว่านึกว่ามันเขาลัก ไปแล้วว่าซั่นนี่บ่แม่นอยู่ทางพี่ โอ้อยู่ยังอยู่คือเก่าอยู่
นี่อยู่รอต้นไม้ไว้อยู่เด้อ
หกปีที่แล้วมันก็หก
เอารักษา
ปีกายเพราะว่าเนาะ แล้วเป็น
หลักสุดท้าย
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าภูมิเอ้ยลูกหลานมา
โอ้ปีที่แล้วตกใจแห้งมันหลักหาย
ของทุกอย่างมาถวายแล้วขอให้มารับเอาเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิก็ได้ขอให้ลูกหลานทุ่งบัวทองมีความเจริญเด้อ ไม่เช่นใดก็ทำมาค้าขึ้นขอให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิรับรู้ว่าลูก
ทางนี้ซุ่มเย็นพี่น้องอยู่ติด หนองติดสะพานครับทางเขาบ้าน เป็นหนองน้ำ ตัวนี้เป็นคลองครับ แต่ว่านี่จอกแหน่หลายหลาย หลักสุดท้ายแล้วไปพี่น้องกลับวันนี้หลักสุดท้ายแล้ว กลับไปศาลากลางบ้านครับผม เก็บของซะเนาะ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเราจะเอา เขายังเหลือเขาเอาหินก็เอาน้ำไปวานอ้อมบ้านแล้วก็เอาน้ำมนต์ไปรดอ้อมบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลครับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านเนาะ หมดไป พี่น้องกลับ สิ้นภารกิจครับมื้อนี้ เย็น ล้างรถ บรรยากาศดีวันนี้บรรยากาศดี ครับพี่น้องนี่ก็หินที่เขาเอาไป สวดมาเป็นหินกับน้ำมนต์ครับเราจะมา โรยอ้อมบ้านแล้วก็เอาน้ำมนต์ รด เดี๋ยวมีฟ้านี่อะฟ้าใส่น้ำมนต์นะ ขวดนะขวดนี่ เปิด
อันนี้ไป ส่งเอาไปหดรถ
เปลี่ยนฝาก่อนพี่น้อง ฝานี่จอหุ้งไว้แล้วจะได้หดง่ายๆ ลงไปเลย
ไปพี่น้องวันนี้เฮาอันนี้เฮาไป ได้มาจากศาลากลางบ้านที่เป็นบุญบ้านเมื่อวานนี้เนาะเฮาเอาน้ำเอาหินไปร่วมกันแล้วพระเพิ่นปลุกเสกแล้วเรียบร้อยไล่เสนียดจังไล่ออกเรียบร้อยแล้ว
สวดน้ำมนต์
อันนี้เฮาเอาน้ำไป ลดซะก่อน ไปลดเพื่อว่าจะเป็นสิริมงคล
สำล่างรถกระบวนขั้นในล่างกระล่างพอดี
ล้างเลยพอดีพี่น้อง เป็นสิริมงคล อายุดีไม่แห้งไปมา ให้พาไปพามาให้ตลอดปลอดภัยเด้อ อีเก่งหน่อยก็ได้ตลอดปลอดภัยเด้อ เดี๋ยวอีก เก่งพุ่นกับรถตู้ เอาให้ไปตลอดปลอดภัยพาไปพามาพาไปหันไปนี่ไว้ตลอดปลอดภัยเด้อ รถหัวก่อน เอามันเก่งดำ อยู่ดีมีแห้งปกปักรักษาเด้อขอให้พาไปพามาตลอดปลอดภัย พาไปซื้อสิ่งซื้อของมาขายก็ให้ขอให้ขายดีๆ
อันนี้เบิร์ดนี่เบิร์ดเหลือมอไซค์สองคันเหมือน
โอ้เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ เอารถมอเตอร์ไซค์ด้วยให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ รถมอเตอร์ไซค์รถตู้รถเก๋ง เอาไปตลอดปลอดภัยพาไปพามา อายุดีไม่แห้งไปรถตู้ รถตู้เหลือรถตู้ นี่น้ำมนต์ปลุกเสกมาแล้วเรียบร้อย สาธุเด้อรถตู้ก็ได้ขอให้พาไปพามาตลอดปลอดภัยอยู่ดีไม่แห้ง พาไปพามาก็ได้ขอให้ อยู่ดีไม่แห้งเด้อ พาไปพามาก็ขอให้ค้ำให้คูณขอให้ค้ำให้คูณเด้อให้ตลอดปลอดภัยพาไปพามาก็ขอให้ค้ำคูณค้ำคูณ
ดูนี่
เยอะหินแบบนี้พี่น้อง หินเท่ากับบ้าน โรยน้ำทางบ้านไล่เสนียดจังไล่ ไล่ของเสนียดจังไรออกจากบ้าน ขอให้อยู่ดีมีแห้งไล่เสนียดจังไรออกไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อ
หลังนี้
เอาเดี๋ยวย้อน ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในบ้านเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
จวด จวด
ขอให้อยู่ดีไม่แห้งไล่เสนียดจังไรไปไกลๆเด้อของเสนียดจังไร ไล่ของเสนียดจังไรไปไกลๆอย่ากำมัดกำมักกายขอให้อยู่ดีไม่แห้งตลอดปลอดภัย เอาไปไกลๆเด้อของบดาบดี ไม่ไหนเขาจะเข้าไปทางนี้ได้
เพิ่นว่าทั้งหน้าบ้าน หน้าบ้านบ้านขึ้น
ไปไกลๆเด้อของบดาบดี เสนียดจังไรก็ได้ หนีจากบริเวณบ้านแม่หนูบ้านทุ่ง <laughs> ไล่เสนียดจังไร อย่ากำมากำมากายขออยู่ดีไม่แห้งเด้อ ใจเด้อของเสนียดจังไรอย่ามากำมากายเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแห้งค่ะขายร่ำรวยร่ำรวย รวยรวยรวยเอ้ยรวยเด้อ เสนียดจังไรอย่ามากำมากายเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัย เรียบร้อย
เบิดแล้วบ่ พอละ
พอแล้วพี่น้อง
ครับพี่น้องสำหรับบุญเบิกบ้านกะมื้อนี้มื้อที่2กับมื้อสุดท้ายแล้ว คือพิธีการยังก็เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างเอา อิหยังเนาะ กระทง หน้างัวเอาไปวางไว้ตามจุดตามหมู่บ้านแล้วก็เอา กลับมา เอาหินกับเอาน้ำที่พระเพิ่นสวดนะครับเนาะเอามาโรยอ้อมบ้านเพื่อไล่เสนียดจันไรทุกอย่างก็ถือว่า ครบเสร็จสมบูรณ์ก็คือบุญบ้านบุญเบิกบ้านก็ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวกันครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ